สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันจันทร์ วันจันทร์นะ ดวงรายสัปดาห์ เก้าถึงสิบหก เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ขอหยิบไพ่สามใบนะ คนวันจันทร์ The Death จบได้จบ เคลียร์ได้เคลียร์ พร้อมเติบโตก้าวหน้าเลิศเพราะฉะนั้นดวงย้ายเริ่มต้นจากดาวราหูและตามมาด้วยดาวพฤหัสบดี คนวันจันทร์ชีวิตจะเข้าที่เข้าทางมากขึ้น อาจารย์เห็น The Death แล้วอาจารย์รู้สึกว่าสบายใจ มันเคลียร์ มันจบ มันสะสาง มันพร้อมที่จะตัดใจจากสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วพร้อมไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ ที่เติบโตกว่าก้าวหน้ากว่า เพราะฉะนั้น The Death อย่าไปกลัวค่ะ ไพ่ The Death ไม่ได้น่ากลัวเลย แต่มันเข้ามาช่วยเคลียร์ ช่วยจบ เติบโตก้าวหน้า แปดเหรียญเนี่ยเติบโตแน่นอน เพราะอะไร เพราะเราทำในสิ่งที่รัก รักในสิ่งที่ทำ ก้มหน้าก้มตาทำมาหากิน ก้มหน้าก้มตารับผิดชอบใส่ใจ แล้วที่เหลือเนี่ยเราพัฒนาเราเติบโตเราก้าวหน้า เราเริ่มต้นจากสิ่งที่เรารัก เห็นไหม จบจากสิ่งหนึ่งที่เราอาจจะไม่ชอบ แล้วมาเริ่มต้นกับสิ่งที่เรารักตั้งใจเรียนรู้พัฒนาก้าวหน้า แล้วสามไม้เท้าคืออะไร ก็คือการพัฒนาคือการเติบโต บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนมีใจมีแรง มีความกระตุ้น มีความกระตือรือร้น อาชีพแนะนำสำหรับคนวันจันทร์ช่วงนี้ หนึ่ง ขายประกัน สอง อุปกรณ์การแพทย์ สาม อะไรที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกาย ถ้าขายอาหารก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ วิตามิน อาหารเสริม เปิดร้านขายยา หรืออาชีพสัปเหร่อนะ รับจ้างจัดดอกไม้งานศพ ของชำร่วยงานศพ อะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพความเป็นความตาย โดดเด่น อีกประเด็นหนึ่งสุดท้าย การต่างประเทศค่ะ ใครอยากมาขายประกันนะติดต่ออาจารย์ได้ อาจารย์รับสมัครตัวแทนจำนวนมาก เป็นอาชีพที่ไม่ต้องลงทุนอะไร มาแค่ใจตั้งใจทำจริงๆนะคะ ส่วนเรื่องของความรักไพ่แบบนี้ อ้าวอาจารย์ความรักงั้นก็ต้องจบสิ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ความรักเนี่ยมันก็มีอยู่สองอย่าง จบปัญหาเดิมๆเคลียร์กันนะ เคลียร์กันเริ่มต้นใหม่ แล้วเราสองคนก็ใส่ใจซึ่งกันและกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ก้าวหน้าพัฒนาไปได้หรือจบแบบหย่าร้าง จบแบบเลิกรา ก็แล้วแต่บุคคลนะว่าจบแบบไหน ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับบุญเก่าของคุณทั้งสองคนว่าจบแล้วเริ่มต้นกันใหม่ แก้ตัวกันใหม่ หรือจบแบบบ้านใครบ้านมันไปเลยนะคะ คนมีคู่เนี่ย อาจารย์ว่ามันจะดีขึ้น ต่อให้เลิกกันคุณก็มีชีวิตใหม่ที่ดีกว่านะ ส่วนคนโสด คนโสดสำหรับใครที่มีคนคุย มีโอกาสก้าวหน้าในความสัมพันธ์ แต่ถ้าโสดแบบโสดสนิท อาจารย์มองว่า มันตั้งใจทำงานอะก้มหน้าก้มตางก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 ก็อาจจะไม่ได้โฟกัส กับเรื่องของความรักเท่าไหร่ ซึ่งอาจารย์ว่าก็ดีนะ จริงๆ ชีวิตอะ เอาให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน แล้วค่อยมาว่ากันเรื่องของความรัก มีผัวมีเมื่อไหร่ก็ได้ มีเมียมีเมื่อไหร่ก็ได้ แต่อนาคตที่ดีของเราต้องรีบทำรีบสร้าง รีบเริ่มต้น ดาวมันกำลังย้ายเนี่ย ถือว่ามันเป็นจังหวะการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะ ถ้าเลือกได้ขอให้คนวันจันทร์เลือกทำในสิ่งที่รักและอยากทำนะคะ ส่วนเรื่องของวัตถุมงคลเสริมดวง อาจารย์ปลุกเสกพญานาคเพิ่มอีกหนึ่งร้อยชุดนะ ใครอยากได้ก็ทักแชทมา รักใคร่กลมเกลียวกอดเกี่ยวกันไว้ เสริมเมตตาเจ้านายลูกน้องบริวารรักใคร่เอ็นดูความสามัคคีทีมเวิร์ก ใครมีปัญหามือที่สามบูชาติดตัวไว้ดี มันไม่มีใครมาแทรกกลางได้ก็ทีมึงจะแทรกเข้าตรงไหนอะถามก่อนสิอาอีมือที่สามมึงจะแทรกเข้าตรงไหนกูกอดกันกลมกูกลืนกินกันขนาดนี้ รักกันปานจะกลืนกินนะ เสริมดวงความรักนะคะ ป้องกันคุณไสยสะท้อนสิ่งไม่ดี และที่สำคัญการเงิน มีกินตลอด มีกินตลอดไม่เคยอด ไม่มีวันอด มีกินมีใช้ไม่หมด ไม่อดตาย ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาทส่งฟรี ไม่มีเก็บปลายทาง ใครอยากได้ทักแชทมาได้เลยนะคะ สำหรับเรื่องการเงินมีโอกาสปลดหนี้ได้ ในเมื่อไพ่เคลียร์ไพ่จบไพ่สะสาง ก็ต้องมีโอกาสเคลียร์หนี้สินหรือปลดหนี้ได้ แต่อาจารย์ก็ต้องพูดตรงๆแบบไม่โลกสวยนะคะ เพราะว่าไพ่ The Death เนี่ย Death มันก็คือความเป็นความตายหรือการเจ็บป่วย ถ้าไม่มีเหตุอะไรเหล่านี้ บางทีก็ไม่ได้เงินนะ บางคนทำประกันไว้ ตรวจเจอเนื้องอก ตรวจเจอซิสต์ ตรวจเจอโรคร้ายแรง ได้เงินก้อนเคลมประกันได้ ได้เงินมาเป็นก้อนนะ หรือบางคนเนี่ยมีเรื่องของการสูญเสียพลัดพราก ก็จะเป็นเรื่องเงินมรดก เงินฌาปนกิจนะ เอาไปปลดหนี้ เอาไปใช้หนี้ก็ได้ส่วนโชคลาภเนี่ยมาจากเลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตายให้โชคให้ลาภ นอกนั้นก็ มาจากความขยัน เหมือนจะทำอะไรเพิ่ม มีงานเสริม มีงานเพิ่มก็มีรายได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ สุขภาพ สุขภาพเนี่ย ไพ่ The Death เนี่ย จะเกี่ยวกับเรื่องของเนื้องอก สี ถ้าแย่หน่อยก็มะเร็งต้องระวังนะ แล้วก็เบาๆก็ไมเกรนนะคะ แล้วก็การผ่าตัด ไพ่เนี่ยจะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย ไมเกรน เนื้องอกซีสต์มะเร็งผ่าตัด ใครที่เป็นอยู่แล้วใส่ใจดูแลสุขภาพนิดนึง รักษาได้ รักษาหายอาการดีขึ้น สำหรับใครที่ยังไม่เป็นวิธีแก้เคล็ด หนึ่ง เคยได้ยินเรื่องทำประกันชีวิตแก้เคล็ดเสริมดวงไหม มันช่วยได้จริงๆนะ เพราะบริษัทประกันจะเอาชื่อเราไปทำพิธี แล้วคนที่ทำประกันส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีโรคอะไร แนะนำทำประกันแค่โรคร้ายแรงก็ได้ มีแบบจ่ายเบี้ยทิ้งและจ่ายเบี้ยแบบสะสมทรัพย์ไม่ทิ้ง ครบกำหนดระยะเวลาคุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า ก็มี ใครอยากได้โปรดีๆ ทักหาอาจารย์ได้ หรือบอกอาจารย์หนูยังไม่สะดวกใจอ่ะหนูไปทำบุญกับโรงพยาบาลก่อนนะ ทำบุญโรงพยาบาลบริจาคโลหิตเสริมดวงหรือทำบุญกับคนตายศพไร้ญาติแก้เคล็ด แต่ถ้าพอจะมีกำลังผ่อนรายเดือนได้ รูดบัตรเครดิตได้ ทำไว้อุ่นใจที่สุดเชื่ออาจารย์เถอะ สำหรับใครที่ อยากดูดวงส่วนตัว ทักแชทมาได้เลย เริ่มต้นดูดวงหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท โทรคุย สามร้อยสี่สิบเก้า บาท ปรึกษาดูดวงด้วยไพ่ยิปซีนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากวางแผนโรคร้ายแรง วางแผนสะสมทรัพย์ วางแผนมรดก หรืออยากซื้อประกันกับอาจารย์ด้วยความไว้วางใจ ทักมาได้ ปรึกษาฟรี แลกไลน์กัน คุยกัน เมากันเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เลขเด่นเลขมงคล สามแปดแปดสาม พิมพ์สาธุ แปดสาม ค่ะ สวัสดีค่ะ